ครอบครัวไม่กลัวใคร
อีกรอบไหมเนี่ยขึ้นเมนนะไม่มัน วนอยู่นั่นแหละ ไม่ได้ ขนมครกไม่ได้กินแล้ว
ขนมครกไม่ได้กินคิวยาวเกิน
อะไร
หมดเลยด้วยประเด็น
มึงไปกินอะไรต่อ
ใช่แบบว่าอยากกินขนมครกอ่ะ
<laughs> อยากกินอยู่นะ แต่ไม่อยากกินขนมครกเท่าไหร่
กินอะไร
อยากกินคนแก่
นี่ของกินเยอะมาก
นั่นไง
แต่ตลาดนี้ของกินเยอะนะ
นี่อะไรไข่ลูกไข่ขนมครก
ยำเห็ดกรอบไหม
ขนมครกก็น่ากิน
น่ากินทุกอย่าง
น่ามาเดินทุกวันเลยไหม ที่นี่ไม่ได้ <laughs> ที่นี่ไม่ได้มีแค่ของกินที่เด็ดนะครับ อะไรวะ มึงไม่ต่อเหรอ
แม่ค้าก็เด็ก
ขายไม่ค่อยถนัดเลยอ่ะ
กูเบาได้เบา
เบาหวานความดัน
โรคหัวใจด้วยแถมมา
ตอนเนี้ย พ่อลูกหายไปแล้ว
เดี๋ยว ตอนแรกมา5ตอนนี้เหลือ3แล้วเดี๋ยวขอไปตามหาอีก2ก่อนนะ
คือปลาทอดเลย
เฮ้ยเมื่อกี้ผมนึกว่าจานเดียวนะฮะ580อ่ะไอ้500อ่ะ
ตัวอะไรเนี่ย วันหลังเรามาทำกินเองไหม เฮ้ยหรือว่าเราจะเปลี่ยนที่นั่ง โอ้
ในที่สุดเราก็ตามมาเจอสิ่งที่เราต้องการ
กลับบ้าน
เนี่ยแหละสวรรค์
<laughs> วนไหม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  วนไหม
ป๊อปคอร์นก็น่ากินนะครับ ที่เราจะเดินโดยไม่ซื้ออะไรกันจริงๆ
อ๋อผมซื้อไม่ได้อ่ะ โหน่ากินจังเลยอ่ะ
มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับตลาดนี้
ที่นี่ที่ไหนนะ
ตลาด night market น่ากินทุกอย่าง
บอกเลยว่าเราต้องมา
ไม่ว่าจะเป็นคนขายคนซื้อ
อื้อหืออันนี้เจตนาชัดเจนมาก
ต้องมา ต้องมาจริงเลย
คนซื้อกับคนขายของครับผมว่าน่ากินนะ
โหกระเพาะทาดน่ากินมาก
แล้วที่นี่อาหารค่อนข้างจะสะอาดนะ ความสะอาดมาก
มีแต่กูเลยสกปรกคนเดียว
อันนี้สกปรกตั้งแต่ต้นคลิป
พี่บอกว่าสั่งได้ครับ
เอางั้นเลยเหรอ
ป้า
เบรกก่อน
มา
เดี๋ยวเราขอตัว
เนี่ยคนละครึ่งมึงกูคนละครึ่งไง
ใช่ไหมให้พาเขาหั่นครึ่งเออได้อยู่ได้อยู่
เออ
อ๋อคนละครึ่ง
เออ
ไม่ได้ครึ่งราคาแต่ครึ่งตัว
ใช่ ครึ่งชิ้นนั่นแหละ ตรงนี้งบมันน้อย
โอ้เรา ไส้กรอบปะไส้กรอก
แล้วก็อ้าวมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เอาเจอตัวคนหายแล้ว
เออ ไล่ตามอย่างเดียวเลย หาย อ่ะ เนี่ยซื้อชี้มาเนี่ย
อืมซูชิ
ติดใจซาซิมิเลย ซาชิมิ
เอาลูกพี่ไปอีกแล้ว
เดี๋ยวเรายืนรอไส้กรอกอีสานกันก่อน
โอ้แต่ใหญ่มากนะอันใหญ่เท่าไหร่ครับอันใหญ่
ใช่ 20 20
เหรอ
20 เล็ก10 บาท
เหรอ
เล็กจะออกเปรี้ยว
มันเบลอเลย
อันใหญ่ดีกว่าผมกินรอบไปแล้วเป็นพริกสดอย่างนี้
นี่ไงพี่เขาก็มีพริกสดให้
อร่อยจริง เนี่ยพริกสด เป็นเม็ดเลย มีกะหล่ำสดด้วยนะ
มีกระหล่ำสดด้วย
ใช่
มีกระหล่ำสุกไหม
อืมบางย่าง
อ๋อ
สุกเลย
กระหล่ำอะไรกระหล่ำปี
อันนี้ไหม้เลยอ่ะ
เอาไม่ย่างรออีก2 วัน วันนี้พุธละพฤหัสศุกร์
เฮ้ย เดี๋ยวทำเสียงฮาให้นะเหมือนเดิม
วันนี้ลูกค้าเยอะ
ขอเอฟเฟกต์เสียงฮาด้วยนะช็อตเมื่อกี้
จัดไป
ป้าพูดไม่เข้าใจป้าเลยลูกค้าเยอะ
ลูกค้าเยอะเลยย่าง ไม่ทัน
เนี่ยเราไม่ทัน
แต่จะเล็กหน่อยนะเพราะว่ามันร้อนมาก
ครับครับไม่เป็นไรป่ะ
ปกติ
อร่อยก็กิน
ปกติน้องผมมันจะให้ป้าสับเลยนะแต่น้องผม
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เออ
โอ้ยอย่างนั้นเหรอ
สับละเอียดละเอียดเลย
ผมไม่ใช่
ไส้กรอกหรือยำแหนมเนี่ย
ไม่รู้ อันนี้คือสุกแล้วใช่ไหมครับ
ครึ่งพุธ
ครึ่งนะ
เอาเปรี้ยวห้าไม่เปรี้ยวห้า ฮะ
ปลาอยากสัมผัสแป้ง
เปรี้ยวนะเอาห้านะ
อันนี้เขามีน้ำตาลเมาด้วยนะ โอ้ยน้องผมชอบกินเผ็ดครับปกติยัดใส่เลย
เดียว เม็ดสองเม็ด
ก็บอกผมชอบกินเผ็ด
อย่างนั้นนะ ผมกินแบบให้มันตัดเลี่ยน
ถ้าตัดเลี่ยนก็กินขิงแต่ตัวนี้ไม่เลี่ยนเพราะว่ามีพริกแกง
ใช่ใช่มันเผ็ดๆอร่อย
ได้แต่ถ้าเป็นนมสดน่ะมันจะออกนุ่มๆหน่อย
ไอ้วันมึงชอบขิงเหรอ
อืม
เออมันชอบขิงไม่ได้นะ
ขิงไม่ได้
นี่เดินหา ดีจำร้านได้
เคยมาแล้วใช่ไหม
เคยมาแล้วเคยมาแล้ว
มาตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดเลยนะ
อืม
ตลาดยังไม่มีเลย
ใช่ ตอนนั้นมาหาเก็บของเก่า
ชิมได้ไหม
ได้
ระวังร้อนนะร้อนมากเลยนะ
เดี๋ยวไปรีวิวนะผมอึดอัด
ดูควันดูควันดิ ร้อนไม่ร้อนดูควัน สุดยอด <laughs>
ครับ
อืม
เฮ้ย
จะเข้าปากอยู่แล้วอะ
ช่วงนี้โควิดช่วงนี้โควิดพักก่อนพักก่อน
เหรอ
เป่าก่อนเป่าไม่เป่าด้วย
ร้อนจริงว่ะ
ร้อนจริงร้อนจริง
คือเข้าปากแล้วก็ออกนะ
ก็มาร้อนไง
ไปเป่าข้างในไง ใช้กระเดือกเป่าก็ได้ เป็นไงบ้างครับ
โอ้ย เปรี้ยว อร่อยมาก
อร่อยมากเลย
ลองมากินนะ
มันไม่เปรี้ยวรสชาติเผ็ดๆนัวๆนะพริกแกงด้วยโอ้โหโอเคเลย
โอเค